ได้รัวๆเลยอ่ะทุกคนโอ้โห เกม เกมนี้มันสุดอ่ะสุดจริง สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Megagame นะคะ กับกุ๊กไก่ไข่ทองคำเอง อะไรวะ เออ วันนี้นะคะกุ๊กมากับยอด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะคะทุกคนค่ะ วันนี้กุ๊กมีเกมใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เห็นว่าแบบ แตกดีแตกจริงนะคะทุกคน กับค่ายของ พี จี นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดอมาดออะไรล่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเดี๋ยวกุ๊กจะพาไปเล่นเกมอะไรนะทุกคน เป็นเกม สมบัติอีโมจินะคะทุกคนค่ะ เป็นเกมใหม่นะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ยปากพูดนะคะ แต่มือไม่ไปอีกแล้ว เออ อะไรครับเนี่ย เออ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเกมใหม่ของ พี จี เนี่ย มันจะปังหรือเปล่านะคะทุกคน เออ ถ้าพร้อมไปกันเลยจ้าทุกคนจ๋า ไปฮะ ไปฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ เออ ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อืม ก็ยังเงียบอยู่นะคะทุกคน เออ ไปเรื่อยๆทุกคน ไปเรื่อยๆ เออ ได้มาแล้วฮะ อือหือ ไปฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ แต่เกมมันน่ารักมากเลยนะทุกคน น่ารักมาก เฮ้ย scatter เข้าหรือเปล่าทุกคน เข้าหรือเปล่า เฮ้ย เข้าแล้วอ่ะ อีกช่องหนึ่ง อีกช่องนึงเข้าไหม โอ้โห โอเค เรายังได้ฟรี หมุนอยู่สิบรอบนะคะทุกคนค่ะ เออ ไม่ธรรมดานะเกมนี้ เกมใหม่ พี จี อ่ะทุกคน ไป ไปเรื่อยๆฮะ เออ มาถึงก็ปังเลยอ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ย คูณสี่ไปแล้วจ้า เออ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย เออ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเกมเนี้ยทุกคน อือหือ โอ้โห คูณแปดแล้วค่ะทุกคนค่ะ สุดยอดอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วฮะ อือหือ เหมือนตัวคูณจะไม่ลดลงนะคะทุกคน อือหือคูณสิบสี่ฮะทุกคนค่ะ เออปังไม่ไหวอะทุกคน สุดยอดอะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะและแล้วอยากมาปังด้วยกันนะคะสามารถ กด ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน แล้วกดสมัครกันมาเยอะๆนะคะพี่ๆแอดมินเนี่ยคอยตอบเพื่อนๆใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อืมคูณยี่สิบแล้วทุกคน ไปเรื่อยๆเลย คูณยี่สิบสองนะคะเรายังเหลืออีกสอง สองการหมุนนะคะทุกคน อือ โอ้โห ได้อีกไหม ได้อีกไหมฮะ ลุ้นลุ้น scatter ด้วยนะคะทุกคน มาไหม อือหือไม่มาทุกคน โอ้ไม่งั้นเราได้ฟรีเพิ่มอย่างนั้นอ่ะ คูณยี่สิบหกแล้วนะฮะ โอเคค่ะสำหรับ ที่เราได้หมุนฟรีรอบนี้เราก็ได้มา หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคนเออมาถึงก็ได้เลยอ่ะ สุดยอดทุกคนสุดมือเป็นเนี่ยมือชอบกดโดนนู่นกดโดนนี่นะ เออ ไปต่อฮะทุกคนเฮ้ย scatter เข้ามาทุกคน โอ้โห โอ้โห โอเคเรามาลดยอดเดิมพันนะแล้วเราก็ไปกันต่อฮะ เงียบกริบนะฮะทุกคน เฮ้ยยังได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน อืมทุกคนคะถ้าเรายิ่งได้วินเยอะเท่าไหร่นะคะตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นให้เรานะทุกคน เออ เอ้ย อือหือมาอีกไหม มาอีกไหมล่ะ เออได้โอเคโอเคอยู่ทุกคน ถือว่าเรายังเล่นกำไรอยู่นะคะทุกคนค่ะ คูณสองแล้ว เออ ไปกันต่อไปเรื่อยๆจ้ะ อือหือ มาแล้วลุง scatter นะคะทุกคนลุง scatter นะฮะ ไปฮะไปฮะ โอ้โห น่าเสียดายอ่ะ มาเข้ารอบหลังอะไรครับเนี่ย เออมาลุ้นลุ้นอืม คูณสองอะ ไป ไปต่อดิทุกคน ไปเรื่อยๆเลยฮะ เออ อืมเรายังได้นะทุกคนเรายังได้อยู่นะ เออ มาน้อยแต่ก็มาอยู่ ไปเรื่อยๆเลยฮะ อืมไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ โหถ้าเมื่อกี้ได้ลุ้น scatter นะ นั่นมาเข้ารอบนี้อะไรวะ เออ เนี่ยแก้วเบียร์ขึ้นบ่อยมากกันบ่งบอกอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ อืม มาแล้วเต็มหน้ากระดานเลยไหมล่ะ โอ้โหไม่แน่จริงนี่ว่า เออรอบนี้เราได้มาทั้งหมดหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ทำไมเมื่อกี้วิ่งไม่เข้าเออเอางี้ก่อน เพราะเมื่อกี้เข้านี่คือแบบจุกๆเลยนะทุกคน ไปฮะไปเรื่อยๆเลยฮะทุกคน อ่าแก้วเบียร์อีกแล้ว น้องอุนจิของเรานะฮะ เออ โอเคได้ คูณสี่นะได้มาสองร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆฮะ เออน้องมาอีกแล้ว มาไปเรื่อยๆเลยลูก อืมโอเค ก็ดูมันเหมือนจะเงียบๆอะไรมาอะไรตอนนี้ทุกคน บ้าบอคอแตกนะฮะ ไป <sighs> เริ่มเงียบแล้วทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยกุ๊กได้กำไรแล้ว ขอ ไปก่อนดีกว่าฮะทุกคนเราอย่าไปยื้อต่อเลยนะ ถ้ามันยังเงียบอยู่อย่างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ